สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ เอ็น บี ที News นะคะ ประจำวันพุธที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ค่ำคืนนี้คุณผู้ชมอยู่กับคุณสถานุณพัทลุงและดิฉันพัชชาภัทรเดชาธรรมค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้เรามีประเด็นเด่นๆหลายเรื่องนะคะ แต่ว่าสองเรื่องที่อยากจะพูดถึงแล้วก็นำเสนอวันนี้เรื่องแรกค่ะ คือเรื่องของการที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยสามารถที่จะจับกลุ่มผู้ต้องหาในกรณีครูเจี๊ยบได้แล้วทั้งหมด แปด คนนะคะ ซึ่งไปจับได้ที่พื้นที่นนทบุรี ต้องบอกว่า สิบเอ็ด วันค่ะ เพราะว่าวันเกิดเหตุเนี่ยคือวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน มาจนถึงวันนี้ ยี่สิบสอง แล้วนับเป็นสิบเอ็ด
ครับ
วันที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยตามตัวมาตลอดทำงาน
อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จนได้ตัวมาทั้งหมด แปด คน เรื่องนี้เองนะคะทำให้สังคมเนี่ยรู้สึกว่าตั้งแต่เมื่อวานนี้ที่สามารถจับตัวได้กับกรณีหนึ่งแล้ววันนี้มาจับอีกกรณีหนึ่งได้
อืมครับ อืม
ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะคะในการจับตัวผู้ต้องหา แต่ต้องบอกว่าทั้งหมดทั้งสิ้นนี้เนี่ยมันต้องถอดบทเรียนแล้วว่าการจับได้แบบนี้เหตุการณ์ดังกล่าวไม่ควรเกิดขึ้นอีก มันต้องมีการเขาเรียกว่ากระทำอย่างรัดกุมอีกไหมป้องกันอะไรเพิ่มเติมอีกไหมในเรื่องของการที่จะมีเด็กช่างกลต่างๆเนี่ยมาตีกันแล้วก็ก่อให้เกิดความเสียหายแบบนี้
อืม ครับ ส่วนในรูปคดีนะครับ ก็เท่าที่ฟังจากทางเจ้าหน้าที่วันนี้เนี่ยมีคำชี้แจงออกมาหลายอย่างนะครับโอ้โห
ค่ะ
ค่อนข้างที่จะน่าตกใจนะครับเพราะว่าลักษณะเนี่ยมันไม่ใช่การก่อเหตุธรรมดา
อืม
ลักษณะการไปยิงคู่อริต่างสถาบันแล้วนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยมันก้าวข้ามเส้นนั้นไปเยอะเลย มันจะกลายเป็นอาชญากรรมกลุ่มเล็กขนาดเล็กแล้วนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะว่ามีการวางแผนไว้ค่อนข้างที่จะซับซ้อนกระทั่งว่ามีการตั้งกองทุนขึ้นมา กองทุนที่ว่านี้เนี่ยเอาไว้ใช้ในการซื้ออาวุธ เอาไว้ใช้ในการสู้คดี ถ้าเกิดว่าคนในกลุ่มเนี่ยถูกจับ
อืม ค่ะ
คือวันนี้เนี่ยมีภาพออกมานะครับ ภาพขณะที่เข้าไปจับกลุ่มช่วงท้ายคลิปเนี่ยมันมีภาพก็คือเรื่องของลักษณะการแชทไลน์ในกลุ่มเนี่ยร้อยกว่าคน มีการให้กำลังใจ
ค่ะ
มีการเก็บค่าหัวให้ให้กำลังใจกันด้วยสำหรับผู้ที่กระทำนะครับ
ใช่
แล้วก็ แปด คนที่จับได้วันนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่เชื่อว่า สองใน แปด คือคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุในวันนั้นนะครับ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมเรื่องนี้เดี๋ยวต้องตามกันต่อนะคะ
อืม
แต่ที่แน่ๆจับได้แล้ว แปด คน ส่วนอีกหนึ่งเรื่องคือแก๊งขอทานจีนที่บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีลิสต์ทั้งหมด เก้า คน จับได้แล้ว หก คน ปรากฏว่าวันนี้เนี่ยมาพบคนที่เจ็ด
อืมครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เดี๋ยวจะมาไล่เรียงกันว่าเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องของขอทานจีนก่อนนะคะคุณผู้ชม ซึ่งตัวของคุณกันจอมพลังก็ต้องบอกว่าตัวคุณกันเองที่มีลิสต์ทั้งหมด เก้า คนเนี่ย ส่งเบาะแสขอทานจีน ก่อนหน้านี้จับได้ หกคนแล้ว
อืม
คนที่เจ็ดเอาเบาะแสอันนี้เนี่ยให้ตำรวจไปนำจับ เพราะว่ามันไปพบกับคนที่มีลักษณะคล้ายกับ หก คนที่จับได้ก่อนหน้านี้นะคะ
อืม
แล้วก็ต้องบอกว่าการไปจับคนที่เจ็ดเนี่ยปรากฏว่ามีวีซ่ายังไม่หมดอายุด้วย เลยยังไม่ได้ตัดข้อสงสัยเรื่องของการค้ามนุษย์ที่จะเอาเข้ามา เพราะว่าการมาที่ลักษณะร่างกายเหมือนกันวีซ่าบางคนหมด บางคนไม่หมดแต่พาสปอร์ตเนี่ยบางคนไม่ได้อยู่กับตัว
อืมครับ อืม
มันก็เลยน่าจะเป็นการเดาได้ว่านี่เป็นองค์กรค้ามนุษย์ข้ามชาติหรือเปล่านะคะ
อืม ถ้าเกิดว่าเป็นค้ามนุษย์เนี่ยก็จะเป็นทาง
อืม
ดี เอส ไอ เป็นผู้ดูแลคดีนี้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ที่มีข้อถกเถียงกันอยู่เนี่ยสรุปแล้วว่ากลุ่มกวนนี้เนี่ยเข้ามาลักษณะของฟรีวีซ่าหรือว่าเข้ามาก่อนหน้านี้อืม
อืม ใช่ค่ะคุณผู้ชม เรื่องนี้นะคะ คุณกันจอมพลังเนี่ยก็มาพร้อมกับพลเมืองดีอะค่ะ เอาข้อมูลมาเพิ่มเติม คือข้อมูลนั้นเป็นภาพถ่าย แล้วก็มีคลิปวิดีโอของชายที่ต้องสงสัยว่านี่น่าจะเป็นหนึ่งในกลุ่มขอทานคนจีน
อืม
มาส่งมอบให้ทางพันตำรวจเอกพันลบสำราญสม ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลจระเข้น้อยค่ะ เพื่อใช้เป็นเบาะแสในการติดตามจับกลุ่มตัว ซึ่งคุณกันจอมพลังบอกนะคะว่ารับแจ้งผ่านทางเพจหนึ่ง บอกว่าเห็นชายคนหนึ่งเนี่ยนั่งขอทานอยู่ในตลาดเย็นย่านลาดกระบัง ลักษณะของชายคนนี้เอามีใบหน้าผิดรูป ตาบอดเดินไม่ได้ ซึ่งก็ไปคล้ายกับกลุ่มคนจีนที่ถูกจับกุมมาก่อนหน้านี้นะคะ แต่พอมีคนถูกจับจ้องกลับลุกขึ้นเดินหนีออกไป อ้าว เอ๊ะ มันยังไงมีคนไปบอกหรือเปล่า
อืมครับ
ทีนี้พอไปจับได้คุณผู้ชม รายได้ของชายคนนี้เนี่ยนะคะ พบว่านั่งขอทาน หก ชั่วโมง หก ชั่วโมงนะคะ ได้เงิน หนึ่งหมื่น บาท หากว่าสามารถจับกุมได้เนี่ย คุณผู้ชมก็จะเป็นขอทานชาวจีนเนี่ย ก็คือคนที่เจ็ดแล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้จับไปได้ หก คน มีทั้งหมดก็คือเพิ่มมาเป็น สิบ รายชื่อ ทีนี้มันก็มีการตั้งข้อสังเกตค่ะ คุณผู้ชมว่าขอทานคนจีนกลุ่มนี้ที่เข้ามาเนี่ยเข้ามาทำงานในประเทศอย่างผิดกฎหมายทำให้ถูกต้องซ่อนตัวก็คือมาปรากฏตัวไม่ได้
อืม อืม
แต่ว่าจากการตรวจสอบของหนังสือเดินทางของขอทานคนจีนทั้ง หก คนที่จับไปก่อนหน้านี้นะคะ พบว่าเกือบทุกคนถ้าไปดูวีซ่ายังไม่หมดอายุนะคะ แล้วก็อย่างที่พี่นุบอกว่า เอ๊ะ ปรากฏว่ามันมีการเปิดฟรีวีซ่ามาเข้ามาช่วงที่เป็นฟรีวีซ่าหรือเข้ามาก่อนหน้านี้
อืมครับ
ปรากฏว่า หก คนก่อนหน้านี้ที่จับกุมได้เนี่ยเข้ามาในช่วงที่รัฐบาลมีนโยบายฟรีวีซ่าให้กับคนจีน
อืม อืม คือคุณกันเนี่ยได้โพสต์ผ่าน Facebook นะครับลักษณะก็คือเป็นภาพของ
อืม
ของหนังสือเดินทางคือพาสปอร์ตของคนที่ถูกตำรวจจับกุมได้
ค่ะ
ก็คือเห็นชัดเลยว่าเข้ามาช่วงไหนอืม
ใช่ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งพอมันเป็นเรื่องของการที่เข้ามาฟรีวีซ่าแบบนี้เนี่ย แทนที่จะเขาเรียกว่าไปช่วยในเรื่องของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ปรากฏว่าเอาช่องทางนี้มาอาศัยในประเทศไทยเพื่อเป็นการก่อเหตุนะคะ
อืม
เดี๋ยวไปฟังเสียงของคุณกันจอมพลังกันค่ะ
ในส่วนของฟรีวีซ่าผมไม่ได้โจมตีเรื่องการเมืองนะ ผมแค่บอกว่ามันอาจจะมีคนหัวใส ที่เห็นช่องทางนี้และเอาตรงนี้มาทำประโยชน์หรือเปล่า ผมถ้าผมผมเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสมมุตินะ ผมก็แบบเออว่ะมันใช้ช่องนี้ไหมวะ ผมก็อาจจะไปขอข้อมูลกับทางตม.ว่ามีคนในลักษณะแบบนี้เข้ามาในช่วงเวลานี้เยอะขนาดไหน นะครับซึ่งเมื่อวานเนี่ยทางท่านรัฐมนตรีนะครับทางท่านรัฐมนตรีเนี่ยตอบมาว่าไม่เกี่ยวกับในส่วนของฟรีวีซ่า น่าจะเป็นในส่วนของพาสปอร์ตหมดอายุ นะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับ ผมอยากถามว่าท่านเนี่ย เอาข้อมูลจากไหนครับว่าพาสปอร์ตหมดอายุ ท่านท่านช่วยยืนยันผมหน่อยว่าคนเหล่านี้เข้ามาโดยที่พาสปอร์ตหมดอายุ นะครับ อันนี้นะครับ หมดสองศูนย์สามสาม สิบปี อีกคนหนึ่ง สองศูนย์สองสองอะไรไม่รู้จะสองสามสองเก้าก็ไม่รู้แต่หมดเดือนสิบสอง
อืมก็เป็นข้อมูลของทางคุณกันจอมพลังนะครับแต่ว่าทางท่านนายกเนี่ยวันนี้ท่านนายกก็ได้ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้นะครับท่านก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมีการตรวจสอบไปแล้วเรื่องของแก๊งขอทานชาวจีนก็พบว่า
ค่ะ
เข้ามาก่อนที่จะมีนโยบายฟรีวีซ่าอันนี้เป็นข้อมูลของท่านนายกนะครับแล้วก็ท่านนายกบอกว่าก็จะต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายในทุกๆอย่างเดี๋ยวฟังเสียงท่านนายกชี้แจงประเด็นนี้กันดูสักนิดนึงก่อนนะครับ
ครับได้ติดตามอยู่ครับนะฮะจีนสีเทานี่มันก็มีอยู่มานานแล้วนะครับอาจจะไม่เกี่ยวกับเรื่องของฟรีวีซ่าหรือเปล่านะครับแล้วเราก็ต้องเอ่อเราก็ต้องบริหารจัดการกันต่อไปแล้วเรื่องของคนจีนขอทานนี่ก็ไปเช็คดูแล้วนะครับก็เข้ามาก่อน นะครับตรงนี้ก็มีการจัดการไปนะครับเราก็ต้องดำเนินตามกฎหมายไปถ้ามีการผิดขั้นตอนในการเข้ามาถึงตัวคนเข้าเมือง นะครับ
อ่ะก็เรื่องของฟรีวีซ่าความจริงเนี่ยเรื่องของฟรีวีซ่าการเข้ามาเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ประเด็นใหญ่เพราะว่าประเด็นใหญ่เนี่ยมันอยู่ที่ว่าสรุปแล้วเนี่ยรูปคดีจะเป็นลักษณะแบบไหนจะเป็นของเรื่องของขอทานธรรมดาหรือว่าเป็นองค์กรอาชญากรรมองค์กรค้ามนุษย์ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นองค์กรค้ามนุษย์นะครับคนที่จะไปดูคดีเนี่ยก็คือทาง ดี เอส ไอ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะขอทานธรรมดาเนี่ยคนที่ดูก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่นะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทางพันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมลท่านอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่นะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยกลุ่มขอทานดังกล่าวเนี่ยเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดหรือว่าถูกหลอกซึ่งถ้าเกิดว่าตั้งใจมาขอทานอย่างที่ผมบอกไปก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแต่ถ้าเกิดก้าวข้ามเส้นนั้นมาเป็นการลักษณะคือถูกหลอกมาหรือไม่ก็สมยอมมาเนี่ยถ้าแบบนี้เนี่ยมันจะเข้าข่ายเรื่องของค้ามนุษย์แล้วก็จะเป็นอำนาจของ
ค่ะ
ดี เอส ไอ ในการดูแลคดีนี้นะครับแล้วก็คาดว่าจะสามารถสรุปได้เนี่ยว่าสรุปแล้วเนี่ยเป็นเคสแบบไหนภายในสัปดาห์นี้นะครับ
ค่ะ แล้วก็อย่างที่เราเคยได้นำเสนอข้อมูลไปนะคะ คุณผู้ชมว่าการจับกุมขอทานชาวจีนในพื้นที่กรุงเทพมหานครที่เกิดขึ้นเนี่ยตั้งแต่วันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ที่สามารถจับชาวจีนได้ หก คนก่อนหน้านี้นะคะ ทั้งในท้องที่ของสน.ปทุมวัน สน.พญาไท สน.บางพลัด สน.บางรัก สน.ทุ่งมหาเมฆ แล้วก็สน.ลุมพินี มีการเปรียบเทียบปรับไป สาม คนค่ะ ถ้าเป็น สาม คนแรกเนี่ย รายละ หนึ่งร้อย บาท สี่ร้อย บาท ห้าร้อย บาท แล้วก็อีก สาม รายก็อยู่ระหว่างการเปรียบเทียบปรับนะคะ มีการผลักดันกลับประเทศแล้วหนึ่ง ส่วนคนที่เหลือตอนนี้ถูกกักกันอยู่ในห้องของทางตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะคะ แน่นอนว่าข้อมูลต่างๆที่ออกมาจากปากของกลุ่มขอทานกลุ่มเหล่านี้เนี่ยคือการให้การนะคะคุณผู้ชมว่าเรื่องของความพิการที่เกิดขึ้นบนใบหน้าที่แขนก็ดี
ครับ
มีการสอบสวนเกิดขึ้น บางคนเนี่ยก็ให้ข้อมูลบอกว่าบาดแผลที่เกิดขึ้นจากร่างกายตัวเองมันเกิดจากเหตุไฟไหม้ที่จีนนะคะ บางส่วนปฏิเสธที่จะให้ข้อมูล ซึ่งหลังจากนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็จะขึ้นแบ็คลิสต์เลยค่ะทั้ง หก คนว่าห้ามเข้าประเทศไทยเป็นเวลา
อืมครับ
สิบ ปี ซึ่งทั้งหมดอยู่ระหว่างการขยายผลจับกุมเพิ่มเติมนะคะ ว่าทั้งหมดนี้เป็นขบวนการค้ามนุษย์ข้ามชาติหรือเปล่านะคะ หรือว่าจะเป็นกรณีอื่นๆ แน่นอนว่าการกระทำแบบนี้มันน่าจะเป็นขบวนการ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะต้องสืบสวนต่อไปว่าการเป็นขบวนการเหล่านี้มีคนไทยมีส่วนเกี่ยวข้องไหมแต่แน่นอนว่าหลักฐานหรือว่าน้ำหนักต่างๆเนี่ยมันก็โอนเอ็นเป็นแบบนั้น
อืมครับ
เพราะว่าแต่ละที่ที่ไปนั่งเนี่ยถ้าไม่ใช่คนไทยจะชี้จุดได้อย่างไร ชุดนักเรียนในการซื้ออีกก็ต้องมาดูอีกนะคะคุณผู้ชมจริงๆเรื่องนี้เนี่ยมันสามารถที่จะสืบสวนขยายผลไปได้เยอะเลยนี่คือเจ็ดคนแล้วก็คาดว่าสิบรายชื่อที่ลิสต์มาเนี่ยก็คาดว่าอีกสามคนก็น่าจะเร็วๆนี้แล้วก็อาจจะมีเพิ่มด้วย
อืม ครับ อืม ครับ ก็ดูแล้วคดีนี้ก็ค่อนข้างไปไกลนะครับ เพราะว่าตอนแรกที่เราคิดกันเนี่ยคิดว่าเป็นเพียงแค่เรื่องของขอทานเดินทางเข้ามาประเทศไทยเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
แต่สืบไปสืบมาเนี่ยสุ่มเสี่ยงแล้วก็คาดว่าน่าจะใช่ ก็คือเรื่องของการค้ามนุษย์นะครับ
อืม
แล้วก็ไม่รู้ว่ามีกลุ่มทุนเข้ามาหนุนหลังกลุ่มนี้หรือไม่ด้วยนะครับอ่ะอันนี้เรื่องของขอทานชาวจีนนะครับ